สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 689 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย อย่าลืมนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่มือสังหารจากดินแดนดอกบัวแดงนะครับ ได้ใช้เครื่องรางกว่าพันชิ้นเพื่อเรียกอภิมหาสัตว์ร้ายอย่างฉงชีมายังเมืองมณฑลอยู่ ใครจะไปรู้กันเล่าว่าสัตว์ร้ายนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด ในระหว่างที่ทั้งคู่นะครับกำลังเพลิดเพลินกับการแสดงตรงหน้า แต่ว่าในตอนนั้นเองทั้งคู่ก็ได้สัมผัสถึงใครบางคนที่อยู่เหนือพวกเขาทั้งคู่เงยหน้าขึ้นมองตามสัญชาตญาณนั่นใครนะทั้งคู่เห็นชายชราที่กำลังขี่สัตว์ขี่อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามทั้งคู่นั้นพยายามที่จะหลบเลี่ยง จากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นข้าว่าเจ้านั่นต้องเป็นผู้ฝึกยุทธของดินแดนยานที่เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่แน่ เฮ้อใช่ข้าเดิมพันเลยว่าไอ้นั่นต้องตายภายใน2การโจมตี ข้าขอเดิมพันว่าต้องโดนจัดการภายใน4การโจมตี โอเคดิวงั้นตกลงตามนี้ทั้งคู่เพลิดเพลินนะครับกับการเดิมพันในตอนนั้นเองจู่ๆสัตว์ขี่ที่ดูดุร้ายกับหยุดเคลื่อนไหวบนฟากฟ้าทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าทำไมสัตว์ขี่ของชายชราถึงหยุดการเคลื่อนไหวทั้งคู่เห็นจมูกที่ขยับของมันนะครับก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งบ้าเอ้ยเจ้านั่นรู้ตัวแล้วสัตว์ขี่ที่เจ้านั่นขี่อยู่ได้กินพวกเรารีบไปกันเถอะ ทั้งคู่นะครับลงจากกิ่งไม้ในทันทีแต่ว่าน่าเสียดายที่พวกเขานั้นช้าไปลู่โจที่อยู่บนแผ่นหลังของบีเอียนได้แต่สงสัยนะครับกับการที่บีเอียนหยุดเคลื่อนไหวมันเกิดอะไรขึ้นแน่แต่เมื่อมองรอบตัวนะครับเขาก็ได้เห็นผู้ฝึกยุทธที่น่าสงสัยสองคนกำลังซ่อนตัวอยู่เมื่อเห็นแบบนั้นลู่โจก็ได้สั่งให้บีเอียนไล่ล่าพวกเขาในทันทีตูมบีเอียนล่อนโรงท่ามกลางต้นไม้ก่อนจะขวางหน้าพวกเขาทั้งคู่เอาไว้ ทั้งคู่ตกใจนะครับเมื่อเห็นผู้ฝึกยุทธบนหลังของบีเอียนหนึ่งในผู้ฝึกยุทธพยายามเก็บซ่อนอารมณ์ไว้ก่อนจะถามออกมาอย่างสุภาพผู้อาวุโสท่านกำลังมองหาอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ลู่โจลูบเขานะครับก่อนจะมองพวกเขาทั้งคู่อย่างละเอียดทำไมพวกเจ้าทั้งคู่ถึงยังอยู่ที่นี่ทั้งที่สัตว์ร้ายเพิ่งโจมตีเมืองล่ะ ผู้อาวุโสสัตว์ร้ายนั่นนะถูกเรียกว่าฉงฉีมันเป็นสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งมากๆลำพังผู้ฝึกยุทธธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราจะไปทำอะไรมันได้ล่ะ ไม่ต้องกลัวไปข้าอยู่ที่นี่แล้วมากับข้าซะพวกเราจะไปสั่งสอนสัตว์ร้ายตัวนั้นกัน เห ทั้งสองคนตกใจ เอาละตามมาได้แล้ว ลู่โจขี่บีเอียนไปนะครับที่เมืองมณฑลอยู่ ถ้าหากมีบีเอียนอยู่ด้วยมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะหลบหนีสำเร็จ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ทั้งสองคนจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตามลู่โจไป ทั้งคู่ส่งสัญญาณให้กันและกันนี่ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เห็นสถานการณ์ภายในเมือง และยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะได้เห็นฝีมือของชายชราตรงหน้า ทั้งสามคนจึงไปในเมืองมณฑลอยู่บนท้องฟ้าเหนือเมือง ชงฉีนะครับกำลังต่อสู้อยู่กับผู้มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบสองคน ทั่วทั้งท้องฟ้าเต็มไปด้วยความปั่นป่วน พลังฝ่ามือสีทองถูกปลดปล่อยออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันผู้อาวุโส แล้วสถานการณ์ในเมืองเป็นไปถึงไหนกันแล้ว ม่านพลังเพิ่งถูกทำลายไปไม่นานนี้ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บล้มตายไม่มากนัก ลู่โจนะครับ ก็ได้พยักหน้าเขายังมาทันเวลา ในตอนนั้นเองยอดฝีมือทั้งสองคนถูกการโจมตีของชงฉีจนตกลงบนพื้นตูมตูมตูม สิ่งก่อสร้างรอบตัวพังทลาย ผู้ฝึกยุทธดอกบัวแดงสองคนดูแตกตื่น ในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธภายในเมืองก็เริ่มนะครับ มองไปบนฟ้า ผู้ฝึกยุทธหลายร้อยคนกำลังล้อมรอบชงฉีทำไมเจ้าพวกนั้นถึงคิดสั้นแบบนั้นกันล่ะ ใช่ใช่ใช่ไอ้พวกนี้ ไม่หนีเอาชีวิตรอดกันนะ ทั้งสองคนนะครับที่มาจากโลกดอกบัวแดงนั้นต่างก็ไม่เข้าใจผู้ฝึกยุทธทั้งหลายพวกนั้นเลยที่เอาชีวิตไปตายคิดจะต่อสู้กับชงฉีงั้นเหรอเฮ้อมันยังเร็วเกินไป ลู่โจหันกลับมาสังเกตทั้งสองคน บีเอียนพยักหน้า มันแยกเขี้ยวก่อนที่จะเริ่มคำราม ทันใดนั้นเองทั้งคู่ก็เริ่มสงบลง ชงฉีเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง มันรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ ที่เห็นผู้ฝึกยุทธจำนวนมากรอบตัวมัน ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายปล่อยดาบและกระบี่จำนวนมากอย่างบ้าคลั่ง ทั้งนี้นะครับ ชงฉีพุ่งใส่เหล่าผู้ฝึกยุทธกว่า10คน ในการโจมตีเดียวหลายคนกระเด็นหายไป ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายเห็นแบบนั้นตกใจอย่างมาก สัตว์ร้ายตรงหน้ามีพลังแข็งแกร่งกว่าทุกคนมาก เตรียมพร้อมเร็วเข้า โจมตีต่อได้ ผู้ฝึกยุทธนะครับ หลายคนเริ่มทำการโจมตีอีกครั้งและอีกครั้ง เมื่อชงฉีเห็นผู้นำของเหล่าผู้ฝึกยุทธออกคำสั่ง มันก็เริ่มแยกเขี้ยวก่อนที่จะหาผู้นำคนนั้น มันพุ่งไปในทันที ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบสองคนลอยขึ้นฟ้า ทันใดนั้นร่างอวตารสองร่างก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขากำลังพุ่งไปหาชงฉีตูมพลังอวตารของทั้งคู่ถูกชงฉีนะครับ จู่โจ พลังอวตารของทั้งคู่นะครับจู่โจมฉงฉีอย่างพร้อมเพรียงฉงฉีกระเด็นถอยกลับไปหลายเมตร มันตื่นตระหนกด้วยความเจ็บปวดฉงฉีสะบัดหางนะครับ จากนั้นก็ได้แยกเขี้ยวด้วยความโกรธและแล้วมันก็กระโจนโจมตีใส่พลังอวตารแปดกีบทั้งสอง ทั้งสองคนที่ถูกโจมตีกระเด็นถอยกลับไปเฉกเช่นกัน ดูเหมือนว่าความต่างของพลังของทั้งสองฝ่ายนั้นมีมากเกินไป ลู่โจเห็นแบบนั้นไม่รอช้า เจ้าสัตว์ชั้นต่ำ ลู่โจยืนขึ้นบนหลังบีเอียนก่อนจะปลดปล่อยพลังฝ่ามือไปบนฟ้า ฝ่ามือของเขากำลังเรืองแสงสีน้ำเงินจางๆออกมา พลังฝ่ามือไร้ความกลัวพุ่งไปด้วยความเร็วสูง มันพุ่งใส่ร่างของฉงฉีอย่างแม่นยำ บุ้ม ฝ่ามือที่รุนแรงโจมตีเข้าใส่ฉงฉีเต็มๆ ฉงฉีกระเด็นถอยกลับไป 10 เมตร หืม อะไรกัน ลู่โจขมวดคิ้วเล็กน้อย เหล่าผู้ฝึกยุทธเมืองมณฑลอยู่นะครับ ที่ลอยอยู่ต่างก็ได้เห็นพลังฝ่ามือ พวกเขาหันไปมองทิศทางที่ถูกปล่อยฝ่ามือ ผู้ฝึกยุทธแห่งดินแดนดอกบัวแดงสองคนเองก็เห็นการโจมตีของฝ่ามือลู่โจชัดเจน พลังฝ่ามือสีน้ำเงินงั้นเหรอ ลู่โจหันกลับมา เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ตอนนี้ตัวเขาเริ่มสงสัยนะครับ เกี่ยวกับทั้งสองคน หลังจากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่บนฟ้า ทันทีที่ผู้ฝึกยุทธหลายคนนะครับ มองเห็นชายชราที่อยู่บนหลังของบีเอียน ผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นก็พูดทักทายออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ผู้อาวุโสจียินดีต้อนรับ ลู่โจลูบเขาก่อนจะตอบกลับไป หนานกงเว่ยแห่งสำนักเทียนกับเฟิงยี่จือแห่งสำนักลั่วสีนะ ใช่ขอรับ พวกเราขอคำสั่งจากผู้อาวุโสจีด้วย ทั้งสองคนต่างก็เป็นเจ้าสำนักด้วยกันทั้งคู่ จับตาดูคนทั้งสองคนหลังข้าให้ดี ถ้าหากพวกมันคิดหนี หรือหนีไปได้พวกเจ้านั่นแหละต้องรับผิดชอบ ครับ พวกเราเข้าใจแล้วผู้อาวุโสจี หนานกงเว่ยและเฟิงยี่จือนะครับ หันไปมองคนทั้งคู่นะครับ สายลับจากดินแดนดอกบัวแดง ไม่รอช้านะครับ ตอนนี้หนานกงเว่ยและเฟิงยี่จือก็มาควบคุมตัว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่สามารถจัดการกับฉงฉีได้ แต่ถ้าหากเป็นคนสองคนตรงหน้าแล้วมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะหลบหนีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบถึงสองคนอย่างหนานกงเว่ยและเฟิงยี่จือได้ ผู้ฝึกยุทธจากดินแดนดอกบัวแดงได้แต่เสแสร้งแกล้งทำเป็นสับสนและไร้เดียงสา ผู้อาวุโสมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ พวกเราน่ะร่วมมือกันจัดการฉงฉีได้ หุบปาก ผู้อาวุโสจีสั่งมาแล้ว พวกแกน่ะอยู่เงียบๆไปเถอะ หนานกงเว่ยหันไปตวาด ผู้ฝึกยุทธดินแดนดอกบัวสีแดงสองคนที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตื่นตกใจ ชายคนนั้นก็คือปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซาน ในตอนนั้นเองลู่โจก็บินไปในอากาศนะครับ เขาลอยตัวขึ้นก่อนจะเอามือไขว้หลัง ทุกคนถอยไปซะ ปกป้องเมือง ปล่อยให้ข้าจัดการกับเจ้าสัตว์ชั้นต่ำตัวนี้เอง ขอรับ พวกเราเข้าใจแล้ว ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างตอบรับอย่างพร้อมเพรียงกัน และแล้วในตอนนั้นลู่โจก็ลอยตัวขึ้นไปบนอากาศ ลู่โจมองไปที่ฉงฉีอย่างตั้งใจ เขาลังเลที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต แต่หลังจากที่ลู่โจโจมตีฉงฉีครั้งแรกนะครับ ตัวเขาก็เริ่มเปลี่ยนใจ ลู่โจของเรานะครับ ในตอนแรกเขาปล่อยพลังฝ่ามือไร้ความกลัว มันไม่ทำให้สัตว์ร้ายตัวนี้เจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย ลู่โจของเรารู้ดีว่าสัตว์ร้ายตรงหน้านี้แข็งแกร่งและมันนั้นชอบคู่ต่อสู้แข็งแกร่ง มันชอบ กับ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งฉงฉีไม่สนใจผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆ มันเลือกกระโจนเข้าใส่ลู่โจในทันที ง่ายๆนะครับฉงฉีของเราก็คือสัตว์ร้ายที่มีสายเลือดราชัน เป็นสัตว์ร้ายที่มีเลือดของนักสู้อยู่ใน มีสายเลือดของนักสู้ไหลเวียนอยู่ในตัว มันนั้นโปรดปรานกับการได้ต่อสู้กับคนเก่งๆนั่นเอง ตูม ลู่โจนะครับ ผลักฝ่ามืออีกครั้ง เพียงพริบตาเดียวพลังฝ่ามือสีทองที่แฝงไปด้วยสีน้ำเงินก็ถูกปลดปล่อยออกมาฉงฉีหยุดการเคลื่อนไหว มันหลบการโจมตีก่อนที่จะพุ่งไปด้านหน้าต่อ ลู่โจขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อหนานกงเว่ยและเฟิงยี่จือเห็นแบบนั้น พวกเขาได้แต่อุทานออกมาด้วยความตกใจผู้อาวุโส ผู้ฝึกยุทธต่างแดนต่างก็เผยรอยยิ้มมือของพวกเขากำลังสั่นเครือไปด้วยความตื่นเต้นดีใจ และแล้วฉงฉีมาถึงตัวลู่โจ ในเมื่อมีแสงก็ย่อมมีเงา และแน่นอนในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตราบใดที่มีสมาธิ สิ้นสุดคำขับกล่อม ดอกบัวสีน้ำเงินเบ่งบาน ตูม ยิ่งอยู่ใกล้ลู่โจมากเท่าไรก็ได้ยิ่งรับความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น ดอกบัวสีน้ำเงินเบ่งบานจนบดบังแสงของท้องฟ้าแห่งเมืองตงหยงได้ พลังการโจมตีขยายวงกว้าง เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด พลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแข็งแกร่งที่สุดแล้ว เมืองมณฑลอยู่ของเรารอดแล้ว แต่ผู้ฝึกยุทธ ต่างแดนที่ยืนอยู่ข้างนั้นกงเว่ยไม่ได้คิดแบบนั้นเขาบ่นพึมพำเฮ้อยังเร็วเกินไปนะที่จะดีใจฉงฉีนะไม่ได้อ่อนแอแบบนั้น ฉงฉีที่ถูกพลังดอกบัวสีน้ำเงินจนโจมตีอย่างจังๆนะครับ จนกระเด็นถอยกลับไป มันทรงตัวได้อีกครั้งก่อนจะส่งเสียงร้องออกมาอย่างอาฆาต ลู่โจขมวดคิ้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ การโจมตีครั้งนี้เขาใช้พลังวิเศษไปถึง1 ใน 4 การโจมตีครั้งนั้นทำให้ฉงฉีบาดเจ็บได้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น เฮ้อไม่มีทางเลือกแล้วไอสัตว์นี่มันแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด ลู่โจพลิกฝ่ามือ และแล้วในตอนนั้นเองนะครับการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตก็ปรากฏตัวขึ้น ติงฉงฉีได้รับบาดเจ็บ โอกาสที่จะทำให้ฉงฉีเพิ่ม โอกาสที่จะทำให้ฉงฉีเชื่องเพิ่มขึ้นแล้ว ทำให้มันเชื่องเพื่อเป็นสัตว์ขี่อย่างนั้นเหรอ ลู่โจเหลือบมองการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตในมือนะครับ ก่อนที่ลู่โจจะได้โจมตีด้วยกระบวนท่าที่รุนแรงที่สุดและไม่มีใครในโลกเคยรอดพ้นไปจากการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตของเขา ระบบกลับแจ้งเตือนอะไรแปลกๆอย่างที่ตัวเขาไม่เคยได้รับมาก่อน ลู่โจจึงเหลือบมองการ์ดใบนี้ที่ถืออยู่ในมือ จับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งแบบนั้นเป็นสัตว์ขี่ การทำอะไรแบบนั้นมีแต่จะทำให้เรื่องมันยากขึ้นไม่ใช่หรือไงกัน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนแรกของวันนี้เป็นการต่อสู้แบบ ผิวเผินของลู่โจกับฉงฉีเห็นได้ชัดนะครับว่าพลังของเคล็ดอักษรสวรรค์นั้น มันทำอะไรไอ้ฉงฉีตัวนี้ไม่ได้มากเท่าที่ควร ลู่โจจึงไม่อยากเสียเวลานะครับ ไม่อยากเปลืองพลังลมปราณพลังขนาดที่ลู่โจโจมตีไปเนี่ยมันเป็นเครื่องการันตีว่าในส่วนของฉงฉีแข็งแกร่งกว่ามาแมนตัวนั้นนะครับการที่ได้สัตว์ขี่อย่างฉงฉีสัตว์ร้ายที่โปรดปรานการต่อสู้นะครับมันเป็นนักสู้ที่ มันเป็นสายเลือดนักสู้ ก็ใครได้เป็นเจ้าของคงจะเท่อย่างไม่ต้องสงสัยแต่นั่นแหละครับการจะสยบสัตว์ร้ายแบบนี้เป็นสัตว์ขี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนลู่โจก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าควรที่จะจัดการให้จบๆไปเลยณเวลานี้หรือจะเลือกทำตามคำแนะนำของระบบดีอย่าลืมนะครับระบบคือหนึ่งใน ของที่ช่วยให้ลู่โจของเราเนี่ยโกงกว่าใครๆเหตุใดใหญ่นะครับระบบในวันนี้ถึงได้แจ้งเตือนอะไรแบบนั้นว่าสามารถจับฉงฉีให้เชื่องและทำเป็นสัตว์ขี่ได้มันต้องมีอะไรสิครับขนาดตอนต่อสู้กับมาแมนยักษ์2ตัวนะครับมันก็ไม่เคยแจ้งเตือนอะไรแบบนี้รวมไปถึงไซเหยาหรือสัตว์ตัวอื่นๆที่ลู่โจของเราเคยพบผ่านมาเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูต่อในตอนหน้าว่าลู่โจจะทำให้มันสยบหรือจะต้องสังหารมันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ